I อินเทอร์เน็ตโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโลกใบใหญ่ให้กลายเป็นโลกใบเล็ก
I Idea ค้นหาสิ่งที่ใช่ และนำมาใช้ให้ชัวร์
I Insight Consumer Insight คือเพชรน้ำงามที่รอนักการตลาดมาเจียระไน
Intelligent ครับ ความฉลาด เทคโนโลยีมีความฉลาดของมัน และคุณล่ะ เลือกใช้อย่างฉลาดแล้วหรือยัง
I Individual ในยุคของ iMarketing ผู้บริโภคมีความต้องการที่หลากหลาย มีรสนิยมที่ไม่ซ้ำใคร คุณนั่นแหละที่เป็นใหญ่
I Imagination จินตนาการสร้างความรู้
I Interaction ในยุคที่ Interaction สร้างง่ายเพียงปลายนิ้ว
I Influencer ดาราดังอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของการสร้างกระแส online
I Innovation สร้างความแตกต่างเพื่อช่วงชิงความเป็นผู้นำ
I Inspiration แรงบันดาลใจที่ก่อให้เกิดการตลาดอย่างไม่รู้จบ
ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ผู้ประกอบการหรือนักการตลาดชาวไทยจะต้องรีบกระโดดเข้าสู่ตลาดนี้ เอ็น บี ซี Digital Forum ร่วมกับ iMarketing จัดอบรมสัมมนา Digital Marketing Summit สองพันสิบเอ็ด สัมมนาที่รวบรวม สิบ สุดยอดนักการตลาด online ของเมืองไทยเอาไว้ในที่แห่งเดียว พบกับพวกเขาเหล่านี้ได้ในงาน Digital Marketing Summit สองพันสิบเอ็ด วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน ณ อาคารศศปาฐศาลา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม หรือเว็บไซต์ เอ็น บี ซี digital forum ดอท คอม และสำหรับคอ Digital Marketing ต้องไม่พลาดกับอีก สอง งานสัมมนาแห่งปี Digital Marketing Summit สองพันสิบสอง In Practice และ Digital Marketing Summit สองพันสิบสอง Breaking Trends สองพันสิบสอง